สวัสดีครับพวกเรากลุ่มกีฬาฟุตซอลนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ สิบ ทักษะของกีฬาฟุตซอลนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ
ครับสำหรับทักษะแรกนะครับก็คือการเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับผมโดยการเดาะบอลด้วยหลังเท้านะครับ จะใช้บริเวณหลังเท้านะครับ เพื่อสัมผัสบอลนะครับ โดยจะ สัมผัสบอล โดยจะประคองบอลนะครับ ให้อยู่บริเวณเอวนะครับ ผมมาดูกันเลยครับ ต่อไปจะเป็นทักษะที่สองนะครับ ก็คือทักษะการเลี้ยงลูกด้วยหลังเท้านะครับผม การเลี้ยงลูกด้วยหลังเท้านะครับ ผมจะใช้บริเวณหลังเท้านะครับ เพื่อสัมผัส บริเวณกลางบอลนะครับ โดยจะให้เลี้ยงบอล จากกลวยที่หนึ่งนะครับ ไปอ้อมไปยังกลวยที่สองแล้วกลับมาจุดเดิมครับผมมีวิธีการปฏิบัติดังนี้นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นทักษะที่สามนะครับ ก็คือทักษะการเลี้ยงลูกด้วยฝ่าเท้านะครับผม โดยการเลี้ยงลูกด้วยฝ่าเท้านะครับ จะใช้บริเวณฝ่าเท้านะครับ เพื่อ สัมผัสกึ่งกลางลูกบอลส่วนบนนะครับ เพื่อ เลี้ยงบอลไปข้างหน้านะครับ จากกลวยที่หนึ่งนะครับ ก็มายังกลวยที่สองนะครับ แล้วกลับมาจุดเดิมครับผม จะมีวิธีการปฏิบัติยังไงครับ เชิญนะครับ
ครับทักษะต่อไปนะครับ ทักษะที่สี่เป็นการเลี้ยงลูกด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ จะมีวิธีการเลี้ยงก็คือจะใช้บริเวณข้างเท้าของเรานะครับ สัมผัสไปที่บริเวณกึ่งกลางของลูกฟุตซอลนะครับ จะมีวิธีการปฏิบัติ ดังนี้นะครับ คือจะให้เลี้ยงจากกลวยหนึ่งไปกลวยสองแล้วอ้อมกลับมากลวย แรกใหม่นะครับ เชิญชมได้เลยครับ
ต่อไปนะครับเป็นทักษะที่ห้านะครับก็คือทักษะการ รับลูกฟุตซอลด้วยฝ่าเท้านะครับ โดยการรับลูกฟุตบอลฟุตซอลด้วยฝ่าเท้านะครับ จะมีวิธีการดังนี้คือ ใช้บริเวณฝ่าเท้าสัมผัสบริเวณข้างบนลูกฟุตซอลนะครับ เพื่อ ทำการหยุดลูกฟุตซอลนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้
ทักษะที่หกเป็นทักษะการส่งลูกด้วยข้างเท้าด้านใน เราจะใช้บริเวณข้างเท้าด้านในในการกระแทกบริเวณกลางลูกฟุตซอล มีการปฏิบัติทักษะดังนี้
ไปเป็นทักษะที่เจ็ดนะครับ เป็นการ ส่งลูกบอลด้วยหลังเท้านะครับผม โดยการส่งลูกบอลด้วยหลังเท้านะครับ จะเป็นการใช้หลังเท้านะครับ เพื่อกระแทกตรงกลางลูกฟุตซอลนะครับผม เพื่อเคลื่อนที่ไปข้างหน้าครับผม มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับเชิญครับ ครับผม ต่อไปจะเป็นทักษะที่แปดนะครับผม ก็จะเป็นทักษะการพักบอลด้วย หน้าขานะครับผม โดยจะใช้หน้าขานะครับ เพื่อพักบอลแล้วส่งกลับคืน ให้ ผู้ที่โยนให้นะครับผม มีวิธีการปฏิบัติดังนี้ครับ เชิญครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นทักษะที่เก้านะครับ การพักบอล การพักลูกด้วยหน้าอกนะครับ วิธีการนะครับคือจะใช้หน้าอกนะครับในการ หยุดหรือชะลอลูกนะครับ จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างนี้ครับ
ต่อไปครับเป็นทักษะที่สิบนะครับคือทักษะการโหม่งลูกฟุตซอลนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้นะครับคือ ใช้บริเวณหน้าผากในการกระแทกลูกฟุตซอลนะครับ ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ โดยมีวิธีการดังนี้
เป็นยังไงกันบ้างครับกับแบบฝึกทักษะที่เรานำมาเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับผมซึ่งแต่ละแบบฝึกทักษะทั้งสิบแบบฝึกเนี่ยก็ล้วนมีความสำคัญในกีฬาฟุตซอลนะครับผมในส่วนของการวัดและประเมินผลนะครับ เราจะ แบ่งออกเป็นสองรูปแบบก็คือหนึ่งคือการวัดและประเมินผลโดยการใช้เวลานะครับ และสองคือการใช้จำนวนครั้งนะครับ ในการใช้เวลาก็จะได้แก่ ในส่วนของทักษะที่ใช้ในการเลี้ยงการเคลื่อนที่นะครับผมก็จะได้แก่ทักษะการเลี้ยงลูกฟุตซอลด้วยฝ่าเท้านะครับ การเลี้ยงฟุตซอลด้วยหลังเท้า และสุดท้ายคือการเลี้ยงฟุตซอลด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับผม ในส่วนของการวัดและประเมินผลแบบจำนวนครั้งก็จะได้แก่การ เดาะลูกฟุตซอลนะครับผมการรับลูกฟุตซอลด้วยฝ่าเท้า การส่งลูกฟุตซอล ด้วยข้างเท้าด้านใน การส่งลูกฟุตซอลด้วยหลังเท้านะครับผม ก็จะเป็นต่อมาก็คือการพักบอลด้วยหน้าขานะครับการพักลูกฟุตซอลด้วยหน้าอก แล้วก็สุดท้ายคือการโหม่งลูกฟุตซอลนะครับผม ทั้งหมดนี้นะครับก็คือการเกณฑ์การวัดและประเมินผลนะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับช่วงอายุของตัวเด็ก แล้วก็ตัวเพศของตัวเด็กด้วยนะครับ เราจะแบ่งแยกออกไปอีกนะครับผมในกลุ่มของพวกเรานะครับ ก็จะจบการ นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผมก็กลุ่มของกลุ่มฟุตซอลก็ขอบคุณครับ